สวัสดีค่ะ พบกับช่องกุปองลำเพลิน Official นะตำอีหยังเนาะค่ะพ่อ อ้ายเอ้ย
ตำแจ่วนึ่งปลา
ป๊าดโธ่
ปลาแดกมันเป็นแต่แซ่บ น้ำปลาแดกบ่นี่
ค่ะปลาแดกดิบ สวัสดีค่ะแตง สวัสดีนะคะแตง <laughs> เอ๊ะเปิดซิ โอ้ สแต็กเนาะเฮ็ดแนวกินอิหยังบุ
นานแล้วค่ะหาแน่จริงแล้วค่ะ มันเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย เนาะ เฮ็ดแนวกินน่ะ
ตายด้วย
จะเอาปากกาไปบ่เนี่ย ปากกา
แล้วจดเพียงเนี่ยจะบ่เห็น จดเพียงน้องขนาดนั้น
ตะกร้าใส่ เอาจะออกอย่างใดคือบ่ไหวหมองเก่า บังไฟบางละ3,000 4,000ซื้อ
แม่
เล่นได้
ไปแล้ว บรรยากาศบ่ดีแล้ว ย้ายข่อยไปก่อน <laughs> บรรยากาศบ่ดีแล้ว
ผักสวยๆนะคะวันนี้
<laughs> มัน
ปากกาเดี๋ยวดึงไปดึงมาอยู่
ก็ปรึกษากันกินมื่นละเนี่ย อากาศมันร้อนเลยทำให้หงุดหงิด
<laughs> อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนนะคะ
ใจเย็นนะแม่เนาะ
เนาะอากาศร้อนนี่ผักสวยๆจากเจ้าภาพค่ะ
ใจเย็น ว่าจะลงหนองอยู่ใจเย็นแม่ใจเย็น
นี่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 
อ้าว จะเป็นวีนคนเด้อ
หมากะขี่รถ
อ้าว
ที่
มึงตัวขี้อีห่า
น้ำเนี่ย
<laughs>
สวัสดีครับผมมาจุบ มาจุบมา
บักแซม คุณแม่มึงมาหอมกู
เย็นเย็นเย็น
ผู้บ่าวกูสิเห็น
อาบน้ำคำแล้วอากาศมันร้อนเลยทำให้อารมณ์ไม่ดี
แมนเจ้าว่าดูเหรอเขาเสียอารมณ์บ่ดีอยู่นี่
อากาศมันร้อน <laughs> โมเมนต์อารมณ์ไม่ดีมันจะเหนื่อย ยังว่าไม่จอไก่
<laughs>
คืออะไรทำเปล่า
กู เขียนให้ดอก
เขียนแน่
ให้ในโคตรด่าหัว
เขียนนะเขียนเลขแล้วบ่ฟาดเลขหัวก็ออกเขียนโพยไม่แล้ว ฟาดนี่
มันต้องแม่น
เน่เน่เน่เขียนเลขเลยแล้วนะ <laughs> เลขหัวก็ออกเขียนโพยไม่แล้ว โอ้แน่นอนเลย
ไม่อาจารย์นอด
สำนักหนุ่ยอาจารย์หนุ่ยเลย
อาจารย์บอกอาจารย์นอดบอกว่าได้เรียกออกเขาก็ได้เลยไม่เลยปั๊บ
อาจารย์หนุ่ยศิษย์ปู่แหลมเลย <laughs> เสียงไผ่ เสียงพี่แหลม แม่เขียนอะไรนี่
ส่งงานเขาตัว
ฮะ ส่งงาน ส่งหยัง
เข้า
หึคือปวดหัว คือคำหัว
มา
คือคำหัว เอายายจะอาบน้ำใส่
จะอาบบุญละมื้อนี้
ไม่ได้อาบน้องนี่บอก
น้องบอกอ่ะจะสไลด์ลงไปด้วย
บอก
นี่นแหละมันจะอย่างน้ำ
จะมาหาร้องเพลงจีบคนอยู่นี่เด้อ ผู้บ่าวก่อนไปเบิ่งผู้บ่าวก่อนแป๊บนึง
สไลด์ลงสานี่เดี๋ยวสิยาก
เบิ่งผู้บ่าวก่อน ผู้ใดมาอารมณ์ดีตายมันแถะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาของให้เพิ่นซะก่อนนะคะ เพิ่นจะด่าดิฉัน นั่นล่ะโอ้ยเนาะ ไปอยู่อีกคนละฝั่ง เราเอาบริสูทให้เขา สูตรเอาสูตรให้เขา บ่เอาให้ก็บ่ได้ จมไป8บ้าน9บ้านพู้น นี่ ให้มันคักมันแน่ ซึ่งห้านกันแล้วล่ะครับพี่น้องค่ะ ป๊าดโถ เวทีเครื่องเสียง <laughs> จัดเต็มมากเลยพี่มอสน่ะ ฉันย่างเด้อฉันบ่ได้มีไม้เซฟฟี่ห้ามจมว่าอ้ายปวดตาลายตาถ้าปวดตาลายตาบ่ต้องมาเบิ่งเด้อคลิปฉันน่ะ ฉันบ่ได้ใส่ไม้เซลฟี่เข้าใจบ่ นี่ แสงสีเสียงพร้อมแล้วนะคะ ปอใส่ก็พร้อมแล้วปอใส่จะไปทำการบ้านแล้ว การบ้านในที่นี้ก็คือเคลียร์โชว์นะคะ ก็ต้องมาดัดจริตหยุ่งยากกับเรื่องเพลงกับสันเดอร์ เปล่าน่ะ ปั๊มแปมตายแล้วทำไมอาบน้ำแล้วสวยจัง เมื่อคืนแม่ขอโทษแม่สอรี่ด้วย
แม่จะทำแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ
ทำไม
ถึงผู้ชายจะสำคัญลูกก็สำคัญนะจะบอก
ทำไมเธอกดเองแล้วขึ้นไปร้องเองไม่ได้หรอ
ไม่ได้ มันไม่ได้ นั่นเห็นไหมเปอร์เปอร์เป็นพยานเลย
ฮะคูเปอร์
หลานครูปอค่ะ
มกไส้ปีแสบๆเด้
อุ๊ยแม่ปอกินมา แม่อะไรอ่ะ
โยนใส่กองไฟแล้วถอนขนเลยเด้
ไปได้ซื้อบอลเสริมมาให้ผู้ชายทางไหนอีกคะ
ของอีห่านั่นล่ะอย่าเป็นว่าวหลาย
แบบนี้ไม่ได้นะ
คูเปอร์ยางไปใส่พอแต่กระเทยแมนเถอะเนาะ
เอาปล่อยเจ้า
พ่อกระเทยกระเทยธรรมดาแค่นี้กระเทยเถ่าพร้อมอีกที
มาจุบ
หมองมันสิเปีย
แซมเห็นหนาคนจะมาหอมมากอย่างไรอยากอายคนแน่ฉันอยากอายคน
โอ้ยเขาขี้เกียจรอ
โอ้ยแม่ฮะละดีใจหลุดเข้าต่อยเข้าบ่ายน่ะ สิปีซีซันเขาก็สิพอเดือนหนึ่งได้แม่
คูเปอร์
หลายเห็นแต่แม่ไปต่อยเขาได้อยู่ข้างเวทีน่ะ อีหลี
กูสิจับกูเปิดโยนลงหนองโยนมือเลย
ได้อะไรกินคะคุณแม่
นี่ข้าวหมากข้าวหมาก ข้าวหมาก
เต้มึงตื่นไปมึงตื่นไหมเต้
ของโปรดกินแล้ว อีสองตัวนี่ชื่อจักมืออยู่
เบ้าพื้นอยู่แม่
เฝ้าหาสแต็กหยัง
ขึ้นไปขึ้นมันขึ้นมา
กระเทยไปใส่เมิดนอ
เดินตามผู้ใหญ่
กา กินเลยค่ะ เอา ถือกบ่ บ่ถือกก็ย่างไปเอง ข้านย่างแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ได้ละเครื่องเสียงมื้อนี่
เสร็จแล้ว
เอ้า เสร็จแล้วเหรอแตง
เต็งพะนะเต็งตึง
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้กดไฮดรอลิกเมื่อคืนก็นี่แหละ
ไม่ใช่มั้งที่ส่งเข้าไปในกลุ่มไม่ใช่คนนี้นี่
<laughs> เอา
ไม่ใช่เลย
อาจารย์จะมาว่า
น้องอะไรนะน้องโลโก้
น้องโลโก้
น้องโลโก้เออเดี๋ยว
ลูกแม่ปอ
<laughs>
บอกบอสเลย
ลูกนะแม่ลูก
เออ
ลูกค่ะ
น้องโลโก้
ลูกค่ะลูกค่ะ
แต่ลูกหมดจะไปเสียเขาหลาย
เสียเนี่ยเนาะเจ้าของส่งลงเจ้าของส่งลงในกลุ่มนะค่ากดรีบซ่าว่าจะไปนั่งน้ำเขาเนาะ
<laughs>
พี่น้องเป็นพยานค่ะ
หมดนะไม่มีไม่จริง
อาริสอาริสลูกแม่ปอจะแย่งผัวพ่อผัวพ่อ ผัวแม่อยู่แล้วลูก
<laughs> ผมแฝมไม่เจอแม่เสียหนึ่ง
ดาวเสื้อดำ โอ้ยซา
<laughs> เห็นไหมนี่มันใช้ไม่ได้เขายังไม่เปิดออกเห็นไหมนี่
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ได้ใช้ค่ะมันระเบิดตุ้มเมื่อวานนี้ค่ะ
ไข่ขึ้นคะ
อีหอมขึ้นค่ะ
แจ้งบอสเลยค่ะ
มันเสียดายซันเดย์
แจ้งบอสเลยค่ะ
นี่นี่มานี่มานี่ โอ้ย
โอ้โปสเตอร์ใหม่
ตายแล้ว ของใหม่ โอ้ยเอามาเบิกแนวคืนได้ดีแน่
โอ้ยเขากำลัง
เห็นอยู่นี่ร้านอยู่ร้านร้อยเอ็ด
สอดใส่อยู่
เขาเห็นไป
ป้าโปรดตื่นไหมนะคะหอมมือนี้ให้โดลิกใส่บ่ได้เด้
ข่อยกำลังสิโวยวายข่อยเมื่อยอยู่ตอนนี้
เกิดจากอิหยังแม่
เป็นอย่าง เอาก็ขึ้นไปละน้ำหนักเกินแม้มันหนักนม
โอ้ยหยุดค่ะให้เกียรติหุ่นแดนเซอร์พร้อม
มันหนักนมค่ะ มันหนักนมค่ะ
หยุด
หนักนมแล้วก็หน่วยตาค่ะแล้ว
ไม่เกียรติจังหน่อย
เอาขึ้นจะไปเฮ็ดเต้น
บัว น้องมาได้สอนน้องสอนเลยมัน
มันหนักนมแล้วก็หน่วยตาค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ
บ่ได้นะขนตา
เออ
ขนตาแล้วอลังการแห้งปุ๊บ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  อุ้ยฉันแต่งหน้าเนี่ยก็ไม่ยายหอมกับเพื่อน้
ตายแล วฮักแพงได้
เวอร์ ค่าโตซ้ำนี่แต่ว่าแต่งหน้าเกินค่าโตค่ะ
เออ ฟังไว้เนี่ยเห็นบ่ เขาจะเข่าขาเข้า
เราแต่งหน้าเกินค่าโตทำไมแต่ละมือขนตาเราติดสองอันหมด
เออ
ติดซองอันเป็นอย่างคนตาใส่เดือนละคู
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าว มันต้องประหยัด
ลอกแล้วลอกอีก
อีหลี
จบอยู่
มันหนักน้ำหน่วยตามันน่ะล่ะ ให้โดดเล็กเล็บบ่ขืน
เพราะว่าปากหออะไร
โอ้ยกันที่ว่าตาไม่หอมตาบรรยากาศแห้งอีกสวดก็โมอยู่
ข่อยเมื่อยซื้อเด้อบ่นี้เด้อ ให้ข่อยเศร้าเมื่อยก่อนมันสิมีการโวยวายกันเกิดขึ้นแล้ว
จะโวยทำไม มันมือนี้ก็บ่ได้ใส่แล้วค่ะ หญิง สต็อป
ให้มัน สอดมาทั้งสามอันพุ่น โตขางนั่นน่ะ
โอ้ยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ลีลีหลากลีเลียอยู่ทั้ง
บ่ได้หยังเลยมื้อนี้หาตั้งแต่เพลง
มื้อนี้ให้โดลิกใส่ได้อยู่บ่ไม่ปอ
บ่ให้ใส่เพิ่นบ่ให้ใส่มันระเบิด
บ่
อันจับให้ก่อนได้พอ
เอาใส่บ่โอเค
จับให้ก่อนง่ายๆให้มันดึงเดี๋ยวยังดึงออกมาหมดอยู่อ้าย
ใส่หนูแม่นบ่
ว่าไม่สิแล้วหรอกชาตินี้ฮะ
เธอให้ฉันดึงแหม
วิ่งเลยแม่วิ่งเลย
ใช่แล้วก็มีแง่เขาได้
เอามึงบอกให้
แต่สิฮู้ว่าเนาะว่าอยู่อีกส่วนหนึ่ง
เอามา
วินเจ๊ปอเลยค่ะเจ๊ปอไม่รู้เรื่องค่ะ
เออ
โอ้ยของใหม่ของยังไม่ใส่บันนี้เอา
มึงบอกให้กูดึงกูก็ดึงซะอีดีแหม
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
หนูยังบ่ฮู้เลยว่าชุดหนูสิ
ใจเย็นๆค่ะลูก ไปกินข้าวนะคะ
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปหานะคะ
ปฏิบัติลูก
แม่สั่งงานไว้แล้วนะคะลูก
หนูต้องหัวโปกค่ะหนูจะได้ VIP มา
ก้อนยังคอยไปใส่
เดี๋ยวแม่เรียกค่ะลูก
ไม่ได้ไว้นานค่ะ
ไปหาก้อนหิน พ่ออุตส่าห์จะเฮเขาหูมันได้
เอาอีหอมกูวิ่นฉัน
โอเคโอเคนะคะ ไปเรียก
ค่ะค่ะค่ะ
ไอ้
ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ เอาตีกูบอกอีนี่มึงตีกูบอกใส่คลินิกไปกันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันยังหอดอยู่
ฉัน